สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Birdie Chalidy หกแปด อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมา react นะคะอีกหนึ่งเพลงนะคะก็เป็นเพลงที่สองนะคะในโปรเจกต์ Chalalai Web of Feeling แล้วนะคะก็จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากคุณตาวาตาวานั่นเองนะคะ คนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ความสามารถแบบสุดนะคะในเรื่องของการร้องเพลงเนี่ยถือได้ว่าเป็นแบบลำดับลำดับต้นๆของ สี่สิบแปด อืมเรียกว่าในส่วนของ บี เอ็น เค แล้วกันเนาะเราจะแบบไม่ข้ามวงนะคะก็ใครได้ฟังเสียงคุณตอวอเนี่ยนะคะก็เหมือนเปรียบประดุจหูเคลือบทองกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เพลงที่คุณตอวตาวานของเราเนี่ยนะคะเลือกมาทำเป็นเพลงเดี่ยวแล้วก็ rearrange ใหม่เป็นแนว อาร์ แอนด์ บี ด้วยนะนะคะนั่นก็คือเพลง Yokaze no Shiwasa นะคะหรือว่าเพลงพระจันทร์เสี้ยวนั่นเองนะคะก็เป็นเพลงที่ปกติแล้วเนี่ยจะอยู่ใน theater นะคะจะเราจะไม่ค่อยได้ฟังเพลงนี้นอก theater สักเท่าไหร่นะนะคะก็เป็นตอนที่อยู่ใน theater เนี่ยนะคะช่วงที่คุณตะวันเนี่ยเป็นกัปตันของวง M เออไม่ของวง คุณตะวันนะคะเป็นกัปตันของทีม เอ็น ไฟว์ นะคะโดยที่มีปูเป้เป็นรองนั่นเองเนาะ ก็ stage ใหม่ของทีม เอ็น ไฟว์ เนี่ยนะคะก็จะมีเพลงนี้เนี่ยอยู่ใน stage ด้วยนะคะก็เป็นช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเป็นคุณตะวันเป็นคนร้องเพลงนี้นะคะหลังๆก็จะมีน้องๆคนอื่นปรับมาร้องด้วยเช่นกันนะคะก็เลยอยากจะฟังมากๆนะคะว่า rearrange ออกมาใหม่ให้เป็นเวอร์ชัน อาร์ แอนด์ บี แล้วมันจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมา react กันเลยค่ะ
เจ็บเจ็บตรงนี้กลั้นน้ำตาไว้ก็ไม่รู้ต้องคอยนานไหม ไม่คุ้นเคยที่ไม่มีเธอเลยในห้องนอนที่ว่างเปล่า Yokaze no Shiwasa
โอ้ย ไปแล้วค่ะหูฉันเคลือบทองไปแล้วค่ะ ใสอะไรขนาดนี้ โอ้ย
ค่ำคืนสะท้อนแสงจันทร์เพียงเสี้ยวพระจันทร์สอง
โอ้ยเอ็มวีน่ารักจังเลย
แทบไม่ได้ยินเสียงของลมดังความโกรธฟ้าคือพลานมาไม่มีเวลาท้อสา
เสียง โอ้
คงหลับแล้วเพราะดึกขนาดนี้
ย
คงไม่นึกว่ามีใครเฝ้ารอสายเธอใจร้ายทิ้งให้แต่ฉันต้องรอเวลาทุกทุกวินาที
อันนี้คือเขาจะเลือกจังหวะหกแปดป่ะ โอ้ยดี
นั้นมีค่าก็รู้อยู่แก่ใจ
ฉากก็ด
แต่ทำไมมี
ี โอ้ยน่ารัก
บางอย่าง ข้างในห้องไม่ยอมเข้าใจ ยิ่งตอนเดินอยู่คนเดียวไม่คุ้นเสียงเท้าที่เดินม อ้างว้างกันกว่าเหงาเกินจะอธิบายอยากมีเสียงกระทบ
นี่คืออะไร
กับเท้าคล้ายกระป๋องว่างสักใบ
โอ้ยเสียง
เจ็บเจ็บตรงนี้แต่น้ำตาไว้เธอรู้ไหมว่าฉันแทบขาดใจเธอไปอยู่ไหนอยากจะพบเจอเธออยากบินูไปบนฟ้าหาเธอหยุดมันไม่ไหวเจ็บจะตายแล้วทำไมรักเจ็บปวดแบบนี้
โอ้คุณตาเหมือนทำไมเศร้าขนาดนี้ โอ้ ยเอ็นด โอ้ยขนลุก
หรือรักความบาปจนฉันสูญเสียค่าตัวเองไป
โอ้ไฮโน้ต
อยู่กับเธอโนชีวสา
โอ้ เป็นเพลงเศร้าที่ฟังแล้วฝันดีอ่ะ น้ำตาจะไหล
อยู่กับคำถามคำว่านานไหมคำคำนี้ที่ฉันได้แต่รอรอจนรุ่งสางจนใกล้เช้าก็ด
โอ้ ย อื
ี
ม
ไม่อยากจะคิดต่อไปอีกแล้วเธออยู่ไหนคิดไปจนสับสน
ชอบ
ยิ่งค้นไปยิ่งได้เจอกับหัวใจอันว่างเปล่าพรุ่งนี้เช้าก็คงจะเจอ
อืมโอ้ยน้ำตาไหล
ไม่อยากจะคิดต่อไปอีกแล้วเธออยู่ไหนคิดไปจนสับสนยิ่งค้นไปยิ่งได้เจอกับหัวใจ ยิ่งค้นไปยิ่งได้เจอ ยิ่งค้นไปยิ่งได้เจอกับหัวใจอันว่างเปล่าพรุ่งนี้เช้าก็
อืม
คงจะเจอ
อืม ทุกคน โอ้ยน้ำตาไหลอีกแล้ว เพราะจนน้ำตาไหลไปหมดแล้วแม่ เพราะอะไรขนาดนี้ โอ้ยฉันจะบ้าตาย แบบนะทุกคน โอ้ยเพราะจนน้ำหูน้ำตาไหล เพราะ คือปกติเนี่ยนะคะเพลงเนี่ยเพลงพระจันทร์เสี้ยวที่เราฟังกันใน theater นะคะมันก็จะเป็นแบบมันก็จะจังหวะคล้ายๆอย่างนี้แหละคือแบบ มันบิวอะเพลงมันบิวแต่เนี่ยพอยิ่งมาทำเป็นแบบเนี้ยที่คิดว่ามันน่าจะคือ อาร์ แอนด์ บี นะจังหวะที่ฟังถ้าเกิดไม่ได้เข้าใจผิดอะไรมันคือจังหวะหกแปดนะคะก็คือมันจะมีการแบบ เพลงปกติมันจะเป็นสี่สี่หรือแปดแปดเนี่ยประมาณเนี้ยคือมันจะแบบเท่ากันหน้าหลังแต่อันเนี้ยมันจะมีแบบช่วงเร่งกับช่วงหน่วงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ้ยเพราะมากก็เสียงคุณ Tarwaan ใสแบบใสกิ้งอะทุกคนแบบโอ้ยแล้วแต่ละโน้ตที่ไถขึ้นไปไถขึ้นไปไถขึ้นไปมันแบบขนลุกแล้วแบบเพราะจนแบบอีฉันน้ำตาไหลไปหมดแล้วคุณผู้ชมเพราะมาก จะว่าอวยก็อวยแต่มันเพราะจริงๆ <laughs> โอ้ยจะบ้าตาย เพราะจนแบบว่า เออ เอ็ม วี ดีนะคะ เอ็ม วี คือแบบก็คือเป็นฉากที่แบบเหมือนไปเข้าแคมป์แล้วก็แบบมองดูพระจันทร์เสี้ยวอะไรอย่างเงี้ย มองดูพระจันทร์เสี้ยวนะ แต่คือเสียงมัน Tarwaan คือแย่งทุกอย่างไปหมดเลยแย่งแย่งความสนใจในจิตใจอีฉันไปหมดเลยคือแบบโอ้ยฟังเพลงก็คือดีมากนะคะแล้วก็แบบภูมิใจนะคะที่น้องอ่ะได้ฉายแสงเปล่งประกายอย่างเต็มที่ในที่ตัวเองแบบได้มีเพลงเดี่ยวเป็นของตัวเองถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ original song แต่คือน้องก็คือจุดต้นของเพลงเนี้ยในเวอร์ชันไทยแล้วน้องก็ได้เอาเพลงเนี้ยมาทำเป็นแบบในเวอร์ชันของตัวเองด้วยคือแบบโอ้ยฉันจับจิตจับใจนะคะ โอ้ยก็คือน่าจะเป็นอีกเพลงที่หลายคนน่าจะได้เปิดฟังซับมันไปเพราะเพลงมันดีอ่ะมันเป็นเพลงเศร้าที่เพราะมาก นะ อืม แล้วคุณ Tarwaan ก็สวย น่ารัก แล้วแบบมีจังหวะเศร้าก็แบบโอ้เศร้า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 ทำไมโลกแกอยากจะเข้าไปโอบ <laughs> เป็นตะมูตะมีอ่ะเป็นแบบเป็นตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะแต่แบบแคมปิ้งเขาจัดสวยมากเลยนะคือแบบไม่บงอ่ะว่างั้นจัดฉากได้ไม่บงก็คือแบบ มันจะดูแบบดูอลังการก็จริงแต่แบบเออองค์ประกอบมันสวยดีอะไรเงี้ยเออมีท้องฟ้ามีพระจันทร์อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบฉากเดียวที่สวยงามนะคะ ก็ โอ้ไม่รู้จะชื่นชมตรงไหนต่อแล้วนะคะก็ได้แต่บอกว่าเสียงคุณ Tarwaan ดีมากเพราะมาก rearrange ได้ดีมากจับจับใจมากนะคะ โอ้ฉันอยากฟังของทุกๆคนคือที่ผ่านมายังไม่มีใครทำให้รู้สึกว่าเออเอออะเอออะไรเลยคือแบบมันดี นะคะมันดีคนต่อไปถ้าดีจะไม่ผิดน่าจะน้ำหนึ่งปะ รู้สึกจะเป็นน้ำหนึ่งก่อนเลยนะ อืมถ้าดีจำไทม์ไลน์ไม่ผิดนะคะคนต่อไปจะเป็น น้ำหนึ่งใช่น้ำหนึ่ง High Tension นะคะก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าพอเปิดยิ่งเปิดสว่างเห็นคราบน้ำตาฉัน <laughs> แรงมาก นะคะเดี๋ยวเรามารอดู High Tension กันต่อนะคะตอนแรกว่าจะเป็นเวอร์ชันแบบสนุกสนุกเท่ชัดชัดชัดนะจ๊ะเดี๋ยวก็รอดูกันว่าค่ะว่าจะออกมาเป็นเวอร์ชันยังไงของพี่หมีนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ดีนะคะสามารถคอมเมนต์ลงมาเมาส์กันได้นะคะใครอยากเอ่อว่ายังไงพูดมาเลยนะคะพร้อมพูดคุยกันเต็มที่นะคะมาแชร์กันนะคะว่ารู้สึกอย่างไรกับเพลงนี้นะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้ยน้ำตาไม่หยุดไหล